สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถ สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ HYUNDAI H วัน ค่ะ สองจุดห้า ELITE DAIMON นะคะ ปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านนะคะ รถครอบครัวนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวโฉมกระจังหน้าเขาเป็นกระจังหน้าเพชรแล้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้ เป็นตัวล่าสุดเลยนะคะ ก่อนจะเป็นสตาเรียเนาะในส่วนของคันนี้ลูกค้าเป็นตัวรองท็อปนะคะสำหรับตัวท็อปคือ Deluxe นะคะแล้วก็ได้เป็นตัวรถสีดำนะคะ รถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ รวมไปถึงนะคะที่จะเปิดเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในเขานะคะสำหรับตัว Elite กับ Deluxe เนาะตัวภายในเขาจะเป็นสีเบจนะคะ ลูกค้า ตัวกระจกเป็นออโต้นะคะสองบานค่ะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะแล้วก็รับสายวางสายได้ค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้ อ่า Android เนาะแล้วก็ตัวอ่า เกียร์เป็นแบบออโต้นะคะสำหรับตัวประตูของเขานะคะ ลูกค้าสองบานตัวนี้จะไม่ไฟฟ้านะคะ เป็น manual โรงงานเลยนะคะ นี่นะคะ เปิดเข้ามานะคะก็เจอกับตัว ภายในนะคะ เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้เนาะตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจแบบนี้ค่ะ สภาพรถสวยๆนะคะ ตัวนี้ ได้การันตีนะคะ โครงสร้างตัวรถ ห้า ดาวนะคะ จาก GOO INSPECTION เลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะ แนะนำเลยเนาะตัวด้านหลังของเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ ตัวนะคะสำหรับตัว Elite ก็จะมีเป็นตัวกล้องมองหลังให้นะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ ตัวนี้ก็เป็น manual เช่นกันนะคะ นี่นะคะภายใน สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ เพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ ในส่วนของแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ ตัวแอร์เย็นแน่นอนนะคะ แล้วก็ ได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็สำหรับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะรถครอบครัวเนาะราคาประหยัดราคาน่ารักแบบนี้นะคะ ก็มาดูรถหน้างานได้เลยนะคะ ภายในของเขานะคะนี่นะคะ ก็ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ สภาพเบาะคือตึงๆเลยแน่น ๆเลยนะคะ แล้วก็มีพรมนะคะ ปูรอบคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆค่ะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ